อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มีชุดซ่อมคาบู ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ มาให้ดูครับ หนึ่งชุดมาแบบนี้นะครับ จะมีประเก็นตรงคอลีดนะครับ คอลีดหนึ่งชิ้น ตัวรองผ้าปั๊ม แล้วก็ ผ้าปั๊มหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ลิ้นปิดเปิดด้านข้าง แล้วก็แผ่นไดอะเฟรม ลิ้นปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวผมวัดระยะให้ดูนะครับ ตัวนี้ใส่กับ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ได้ตรงรุ่นนะครับ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตรงนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบแปด มิล วัดมุมนี้ก็ ยี่สิบแปด มิลเหมือนกันครับ ผ้าปั๊มนะครับ ก็อยู่ชุดนี้ใส่แทนของเดิมได้ครับ ตัวนี้ลิ้นปิดเปิดด้านข้าง ปิดเปิดด้านข้างก็ จะอยู่ตำแหน่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมวัดระยะให้ดูครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ระยะนี้ ยี่สิบเจ็ด มิล ส่วนตัวนี้ใส่ได้เลยครับ ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงอะไร อ่ะ โอเค หนึ่งชุด มาแบบนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท รวมเก็บเงินปลายทาง ถ้าซื้อสองชุดก็ จะอยู่ที่ชุดหนึ่งเก้าสิบห้าบาทนะครับ มีของพร้อมส่งในไทยครับ ดูครับสต็อก เยอะมากครับ โอเคครับ